คือค่ะบรรยากาศของพระเอกช่อง 3 เจมส์จิรายุตั้งศรีสุขค่ะ เข้าไปขอขมาลาบวชกับผู้หลักผู้ใหญ่ของทางช่อง 3 ค่ะ และผู้จัดละครของช่อง 3 ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณตู่ปิยวดีและสามีคุณมาวินค่ะ รวมถึงคุณดิวปิ่นกมลค่ะ ก็เผยคลิปและภาพของพระเอกเจมส์จิรายุค่ะถือดอกไม้เพื่อเข้าไปขออโหสิกรรม เพื่อจะบวชลาบวชค่ะอุปสมบททดแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ โดยทางด้านคุณดิวปิ่นกมลค่ะ เผยคลิปและบรรยากาศการไปขอขมาลาบวชค่ะ และแปะแคปชั่นว่า อนุโมทนากับเจมส์และครอบครัวด้วยนะคะ และขณะเดียวกันค่ะ ทางด้านผู้จัดคุณตู่ปิยวดีและคุณมาวินค่ะ ก็ลงแคปชั่นบอกว่า อนุโมทนา และก็ยกมือสาธุค่ะ และก็มีแท็กหาหนุ่มเจมส์จิรายุอีกด้วยนะคะ เรียกว่าค่ะทั้งสองโมเมนต์ดังกล่าวค่ะของวันนี้ เพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆค่ะ แฟนคลับ FC แฟนคลับก็ร่วมอนุโมทนาบุญ กับการที่จะขอขมาลาบวชของหนุ่มเจมส์จิรายุในครั้งนี้กันเยอะมากๆเลยค่ะ และสำหรับกำหนดการที่จะอุปสมบทที่วัดไหนอะไรยังไง เดี๋ยวทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีนะคะ